ดิฉันชื่อยศยาอธิธานนกุลนะคะ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับเก้า หมู่ สาม ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ดิฉันมีโรคประจำตัว โรคไขมัน โรคไขมันอุดตันนี่ สามร้อย กว่าน็อกทุกครั้ง ความดันสูง สองร้อย กว่าน็อก น้องสาวต้องเอาส่งโรงพยาบาล ดิฉันเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไต หมอจะล้างไตแต่ดิฉันไม่ยอมล้าง แล้วก็เป็นมดลูกอักเสบ นั่งดูหมอตั้งแต่เช้า สองโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ซึ่งดิฉันไม่ได้ทานน้ำ ไม่ได้ทานนม ไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วมดลูกก็เลยอักเสบ เป็นทั้งหมดห้าโรค โรคที่หกคือแขนหัก แขนหักขาหัก ซึ่งที่ว่าโดนดิฉันโดนถูกรถชน หักหมดเลย มันก็เลยรีบไปตัดแก๊สตัดอะไร โอ้โห แล้วคิดดูนี่รู้หมดเลยอะไปโรงพยาบาล
หักเยอะไหมคะหักกี่ท่อน
ท่อนเดียว ท่อนเดียว แต่ตอนนี้อ่ะคือตรงเนี้ยมันมัน
แต่ไม่แตกใช่ไหมคะ
แตกมันใช้ไม่ได้เลย
อ๋อแตกแบบใช้ไม่ได้
เขาเขาใช้อ่าเขาถ่ายเอ็กซเรย์ให้ดูมันเป็นตะแกรงมันเป็นตะแกรงแบบเขาหุ้มเขาไว้ ข้างนี้จะยกน้ำไม่ได้ยกอะไรไม่ได้ ยกหนักไม่ได้อ่าแต่ตอนนี้อ่ะขาไอ้แค่แขนนี่เรารู้ว่ามันหยิบหนักไม่ได้แล้วหมอยิ่งมาบอกว่าคุณจะเดินเหมือนปูเดินอ่ะโอ้โหชีวิตฉันเนาะเราก็เลยนึกเลยโอ้คงจะตายแน่แล้วล่ะก็นอนอยู่ในเตียงในบ้านนั่นแหละแล้วตอนนี้เอ๋เขามา เอ๋เข้ามาเขาเขารู้จักกับลูกสะใภ้เนาะมาสวัสดีเราแล้วบอกว่าโอ๊ยไม่เอาไม่เอาอะไรเอาอะไรมาขายโอ๊ยวันเนี้ยสมอะไรไม่รู้มันมาสี่ห้าเที่ยวแล้วเนี่ยตะโกนเสียงดังอย่างเงี้ยมันบอกไม่ใช่ครับอันนี้สมของตังจือเอาตังจือตังใจแล้วมึงออกไปเลยมึงออกจากบ้านกูไปเลยกูไม่ดูกูไม่กินเสร็จเที่ยวสองมาอีกเที่ยวสามมาอีกจนเที่ยวที่สี่เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขามาเลยเขาบอกว่าแม่สมสมตังจือเนี่ยขวดละสองพันเจ็ดผมให้แม่กินฟรีแม่กินเลยเราก็มาตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยจนคนมาดูหมอป้าเวลาเวลาคนจะดูหมอลูกสะใภ้จะต้องจับเรานั่งรถเข็นแล้วก็เข็นมาตรงนี้โต๊ะนี้เอาออกไปเลยแล้วพี่อันนี้โสมอะไรเนี่ยโอ้ยไม่รู้เหมือนกันโอ้กล่องมันสวยเนาะสี่คนห้าคนจนกระทั่งเอ๊ะทำไมเขาทักจังเลยลองกินว่ะลองกินโอ้พอกินไปได้ครึ่งขวดเท่านั้นเนี่ยขอโทษนะคุณดาวเยี่ยวเยี่ยวแตกกระจายหมดเลยเลือดนี่ออกกระจายหมดเลยแล้วก็ตอนนี้น้องก็เข็นรถไปเข็นรถไปหาหมอหมอบอกไปถามหมอว่าทำไมเลือดมันกระจายออกเต็มเพนเพิ่นเลยเขาบอกประจำเดือนมันค้างเพราะประจำเดือนเราหมดตั้งแต่ปีอายุเท่าไหร่อายุสี่สิบกว่ามันหมดแล้วอะเสร็จแล้วเราก็เลยว่า เราก็เลยว่าเออมันดี พอกินหมดขวดที่หนึ่งพอขวดที่สองปุ๊บแขนอะ
อือฮึ
แขนไอ้ที่หมอหมอบอกก็ต้องต้องตัดจะต้องจะต้องตัด
ค่ะ
เพราะว่าเนื้อข้างในมันติดมันถึงยกไม่ได้
อ่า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 
ยกได้แค่เนี้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอ๊ะพอกินขวดที่สองเฮ้ยมันมีความรู้สึกมันปึ๊ดเลย
อ่าอ่า
มันปึ๊ดเลย ยกได้เฮ้ยนิ้งนิ้งแขนพี่ยกได้
อ่าอ่าค่ะ
ดีใจ พอพอหมดขวดที่สองเข้าขวดที่สามชูขึ้นสูงเลย
เออ
แต่นี่ขาสิขาเราทำยังไง
อ่าอ่า
อ่ะเสร็จแล้วพี่ก็บอกให้ลูกสะใภ้เนี่ย
อ่า
ไปไปซื้ออะไรข้างนอกอ่ะแล้วแม่นะแขกไปแล้วแม่นั่งอยู่เงี้ยรถนั่งรถเข็นอยู่เงี้ย
อ่าอ่าค่ะ
ไปเถอะไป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 เสร็จแล้วพี่ค่อยๆทำอย่างเงี้ยเอาแขนทำอย่างเงี้ยแขนนี้มันเจ็บเนาะ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆหมุน
อืม
ตรงนี้มันไม่มีพี่ก็หมุนหมุนรอบไปถึงนู่นแล้วพี่ก็หมุนรอบกลับมานี่
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมพี่ร้องไห้ด้วยน้ำตาเลย
อ่าฮะ
กูเดินได้แล้วชีวิตกูเดินได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
กูจะต้อง อ่าสมของตังจือดิฉันกินเครื่องมาแล้วได้สามขวดเดินได้ไปไหนได้ สุขภาพของฉันที่เป็นโรคประจำตัวทั้งหมดห้าโรค ดิฉันก็ไปหาหมอหมอบอกว่าโรคประจำตัวของคุณทั้งหมดห้าโรคหายหมดแล้ว ไม่มีโรคประจำตัวแล้วแขนหักขาหักดิฉันก็เดินได้ทุกวันนี้ฉัน ฉันได้เดินได้ฉันได้ส่งลูกไม่ได้กินยาความดันเมื่อก่อนนี้จะต้องกินยาความดันเช้าก่อนอาหาร
อืม
และหลังอาหาร แล้วโรคหัวใจ แล้วโรคไตโรคความดันโรคไขมันวันนึงเกือบยี่สิบเม็ด
อือฮึ
แต่ทุกวันนี้ดิฉันไม่ได้ทานไม่ได้ทานยาของโรงพยาบาลดิฉันทานยาของ เป็นโสมตังจือ
ทานมากี่ปีกี่เดือนแล้วคะ
ทานมาทั้งหมดเลยเกือบเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือน
ฉันได้อ่าได้ไปบวชชีให้กับโสมตังตังจือยี่สิบเอ็ดวันอุทิศให้กับโสมตังจือที่ทำให้ดิฉัน